ชื่อโลก แดนหลังสังสาร แปลว่าดินแดนหลังวงจรแห่งการเวียนว่าย โลกนี้อยู่ถัดจากภพมนุษย์อธิบายได้ว่าเป็นโลกเบื้องหลังม่านกรรม ที่ผู้ตายจะเดินทางไปตามเส้นทางของกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้ไม่ใช่แค่บาปบุญแบบขาวดำแต่ละเอียดถึงอารมณ์ความตั้งใจและแรงผลักของจิต โครงสร้างของแดนหลังสังสาร แบ่งออกเป็น5ภูมิภพใหญ่ตามแบบไทยผสมการแต่งเติม 1. พิมานสุธา แดนแห่งบุญสูงสุด ลักษณะคล้ายสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และพรหมโลกมีปราสาททองลอยอยู่กลางอากาศเสียงระฆังและกลิ่นหอมดอกไม้ฟุ้งไปทุกทิศวิญญาณที่มาถึงที่นี่มักเป็นผู้มีเมตตามีสมาธิและสละตนเพื่อผู้อื่นมีโอกาสเป็นผู้รู้แจ้งและสลายสู่นิพพาน 2. ทานบุญมัชฌิมา แดนผู้ประปน ที่ราบลุ่มเขียวชอุ่มมีแม่น้ำแห่งแสงสังไหลผ่านวิญญาณที่ดีปานกลางมีทั้งบุญและบาปจะมาอยู่ที่นี่ได้รับโอกาสศึกษากรรมของตนจากดอกบัวสองกรรมซึ่งเผยภาพกรรมในอดีตเพื่อให้วิญญาณพิจารณาตน 3. เมืองเวียงแคง แดนเงาของอดีต ดินแดนที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนเก่าป่าไผ่และเสียงสวดมนต์ลอยมาตามสายลมเป็นดินแดนของผู้ที่มีใจติดยึดหวงหาอะไรหรือหลงในชีวิตเก่าวิญญาณที่นี่จะวงเวียนอยู่กับภาพเก่าจนกว่าจะยอมวางใจและปล่อยวาง 4. อเวตอัคคีพีปแดนนรกไฟเวจี เป็นนรกที่ลึกที่สุดมี8ขุมนรกหลักเช่นเดียวกับในพุทธตำนานเช่นสัญชีวะการสูบและตาปนะแต่นี่ถูกขยายให้กว้างขวางมีลักษณะหมุนเวียนเช่นคนที่หลอกลวงมากจะได้ยินเสียงของเหยื่อก้องอยู่รอบตัวตลอดเวลาเสมือนนรกของจิตใจมากกว่านรกแบบลงโทษร่างกาย 5. ป่ารติการ แดนวิญญาณหลงทาง ที่ราบมืดมนไร้แสงจันทร์เต็มไปด้วยเสียงกระซิบวิญญาณในที่นี้คือพวกที่ตายผิดธรรมชาติฆ่าตัวตายตายโหงและอื่นๆหรือจิตติดกรรมหนักยังไม่สามารถไปเกิดใหม่หรือเข้าสู่การพิจารณากรรมได้วิญญาณบางตนกลายเป็นผีที่ออกเร่ร่อนในโลกมนุษย์จนกว่าจะมีคนทำพิธีหรือยอมรับชะตา สิ่งมีชีวิตและผู้ดูแลโลกหลังความตาย 1. พญายมราช ไม่ได้เป็นเทพดุร้ายแต่เป็นผู้มีหน้าที่พิจารณาความจริงของดวงจิตวิญญาณจะยืนหน้ากระจกยมทัศนาที่สะท้อนชีวิตตนในทุกมิติยมราชไม่พิพากษาโดยอารมณ์แต่ชี้ให้เห็นผลของกรรม 2. เทพอารักษ์และวิญญาณผู้คุม แต่ละภูมิมีเทพผู้คุมคล้ายอารักษ์ที่ช่วยดูแลบางองค์อ่อนโยนบางองค์แข็งกร้าวเช่นแม่ธรณีในทานบุญ พญาครุฑในพิมานสุธาหรือยมทูตครึ่งเงาในอเวตอัคคีพีป เส้นทางของดวงวิญญาณ 1. หลังตายจิตจะหลุดออกจากร่างและเข้าสู่สะพานกึ่งกรรมสะพานที่ทอดผ่านแม่น้ำลืมตน 2. ดวงจิตจะถูกนำโดยผู้นำทางวิญญาณซึ่งอาจเป็นเทวดาหรือญาติที่ตายไปแล้วหากยังไม่เป็นนิพพาน 3. วิญญาณจะถูกนำสู่หอพิจารณากรรมซึ่งแต่ละคนจะได้เห็นชีวิตของตนในแบบที่ต่างกัน 4. หลังพิจารณาแล้วจิตจะถูกส่งไปยังภูมิภพที่เหมาะสมหรือมีโอกาสกลับมาเกิดใหม่เวียนว่าย หมายเหตุทางวรรณกรรม โลกหลังตายนี้ไม่ได้เน้นลงโทษแต่เน้นเรียนรู้และปล่อยวาง มีโอกาสกลับชาติมาเกิดได้ไม่จำกัด หากยังมีกรรมที่ต้องชำระหรือเรียนรู้ นิพพานเป็นแดนที่อยู่นอกการบรรยาย ใครไปถึงจะไม่ย้อนกลับไม่ใช่การดับสูญแต่คือการรวมกับธรรมจักรอย่างบริสุทธิ์